ตึก สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ NongOffRockTH ครับ วันนี้จะมาเล่น map Diversity หนึ่งนะ เออ เพราะว่าพวกเราเปิดเซิร์ฟ หนึ่งจุดแปด ไม่เป็นใช่ไหม ใช่ไหม
ใช
<laughs> โอ้ย
่
อะไรเนี่ย มา มาเริ่มกันเลย เฮ้ย โอ้ย เอาไปหมดเดี๋ยวให้ผู้ชมดูบ้าง โอ้โห ให้มาหมดเลยเนี่ย
เอาเปิดประตูแล้ว
นี่ครับ แผนที่ อ้าวเฮ้ย
เรียบร้อย
พี่เพย์
เพื่อความรวดเร็วครับ
โอเค มา เราไปกันเลย
แบบนึง
ก็ก่อนอื่นแล้วก็เข้าอันเนี้ย เออ
เอ้ยไปแล้วเข้าแล้ว
เอาเหรอ โอ้ ได้วูมาแล้วเนี่ย <laughs> เปิดได้วู <laughs> ช่าง ทิ้งเว็บ
จะเล่นจะเล่นอะไรอ่ะ
เล่นอะไรง่ายๆ arena นั่นแหละ arena arena ไหมหรือ parkour ดี
เอา dropper ไหม
เออ dropper
dropper dropper เล่นง่ายแล้วชอบเล่น dropper
โอ้โห โคตรสูง เฮ้ นี่มันด็อกเตอร์แทนยัวรัตทุยเอ้ย
โอ้ยขอโทษ
เฮ้ย ช้างไม่ลด
ไป
เอื้อ
แล้ว
เฮ้ยเห็นไหมเราตายเพราะไมโลมาซี่
เออ
เอ้ยช้างไม่โหลด
ทำไมมาโทษเรามาโทษเราทำไม
ช้าง ช้างมันไม่โหลดอ่ะ
ก็รอก่อน
เอา
มันใจร้อนนี่หว่า
เออ มาโทษเราทำไม
เมื่อกี้มันบอก Doom to fall by ไมโลมาซี่อะลงแล้ว นี่ ลงแล้ว
เอาหายมาด้วย
อย่าถามว่าข้างหลังเขียนอะไร เขียนว่า Jesper ดี เอ็น คนสร้างดีโค้ดนั่นเอง
เอ้ย
อ่า ไปแล้ว
อาฮะ อ้า เมฆบังอีก
ปิดเมฆดิ โอ๊ย ช้างไม่โหลดเลย
ปัดเป็นสิบสามครั้งเลย
ช้างเยอะๆ
นี่ นี่
ช้างไม่โหลดแล้วมันเล่นลำบากมากเลยนะ
อืมสุดเลย
แน่ใจนะ
อะครับ
มันจะแหลกนะ
เออ อะไรวะเออ เออ
เออ อย่างเงี้ย เออ เออ
เออ
ตรงไหนวะ
ไอ้ถ่ายอยู่เหรอ
ใช่เราถ่าย
เอ้ย
เปิดก่อน
โอ้ โอ
ผ่าน้แล้วผ่านแล้ว
อย่าเพิ่งอย่าอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกด ทำไงเออ
กดไปแล้ว
แต่รู้สึกว่าเราจะไม่เก่ง dropper แล้ว
นี่ นี่มัน snowman นี่ขนาดด่านสองดู เอ้าเฮ้ย Return to Hub อันทำไม ทำไม ทำไม เร็วอ่ะ ไปเล่นอย่างอื่นก็ได้
อยากผ่านไหม
อืม เอาอันนี้ไหม arena เหรอ เจ้าเหรอ เรือนนี้
พาครัว
โอเค ถึงมันจะแหลกๆ เดี๋ยวปิดชั้งก่อนแป๊บนึง
dropper dropper มันยากเออ
ลดความแหลกลงหน่อย โอเค
อ้าว
เดี๋ยวอ๋อ จึงโอ้ย
อุ้ยอุ้ยขอโทษขอโทษให้หยุดคลิป ให้หยุดคลิปอยู่วะเนี่ย
ไม่อะถ่ายอยู่
เอ้าไอ้ไฮยังไปก่อนเราอีก
ไม่รอใครเราอีก
ได้
อืม นี่นี่ parkour master โคตร โคตรง่ายเลย นี่
ด่านสุดท้ายยาก
เอ้ยทุย
เอ้ยโอ้ หาให้เก่งพาครัวเราไม่เก่ง
อืม
เอ้ย
อืออ่าผ่านแล้ว
โอ้ย
อ่า อันเนี้ย
รู้สึกว่าหาซาคงกับไอเออผ่านแล้วไก่ผ่าน
ตึงตึง ตึงตึงโอ้
เออ เออเออ เราแหลกมากเลยเนี่ย
ยัง
โอ้ย
ยังครับ เดี๋ยวทำครับ โอ้โห parkour master บ้าอะไรเนี่ย โอ้ย เฮ้ย อย่าบังดิ
โอ้ย ตืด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 เออ
โอ้โห แหลกนะเนี่ย
ตืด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 เออ ตืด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 เออ
อุ้ย อันสุดท้ายอ่ะ
ตืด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 
โอ้เมื่อไหร่จะผ่านด่านนี้วะเนี่ย
โอ้ย อันนี้มันยากแสนยากมากครับผมมานี่
โอ้ยแหลก อือหือโคตรแหลก
โอ้ย น้ำบล็อกเดียวเองอ่ะโอ้ บล็อกเดียวเองอ่ะได้ถึงแล้ว เราจะมีการทีที
นี่ถึงแล้ว เย
นะ
้
เออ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 จืดจืด
เออ เอ้ย ทำไมค้างวะ
อ้าวถึงแล้ว
ก็ปรับเป็นช้างเนินเลย
โอ้ยค้าง
ก็ปรับช้างเงินจอ
โอ้
โอ้ย ค้างปรับแล้วเนี่ย
ลื่น
โอ้โคตรค้างเลยว่ะ
ก้อนไปตลอดคือตลอด
อะไรวะเนี่ย
แบบรันเนอร์สองยังไม่ค้างเลย
เอ้า อะไรวะเนี่ย ระบบมันเหรอ โคตรแหลกเลย โคตรเคาะ ถึงยังวะ
ถึงแล้ว
ตายแหละนะ
เอ้ยทีพีมาดิ ผมจะเป๊ะบ้าของเราเป็นอะไร เอ้า เดี๋ยวเอา off the world อ่ะ ให้ checkpoint ก่อนดิ
เลยว่ะ เพลง Minecraft เอา เออช่างมัน โอ้อะไรเนี่ย
เออ
แค่นี้ล่วงเหรอ
เออเออ เออก็มาขั้ว จำไว้นะ ฮะน้
King of Five Nights at Freddy
องๆ สนามสนาม อืม อืม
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 เอาไว้ checkpoint ก่อน
<laughs> ไม่เป็นไร map ที่พี่ map ไอไออันนี้พี่ออยบอกโคตรยาก
โอ้ย หาแล้วทีบแล้วอีก
อืม
หาแล้ว
จะ อะ